สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมรถ Hyundai ประตูไฟฟ้านะครับ นี่เพิ่งมาใหม่นะครับ เป็นรถ Hyundai ที่เป็นเบาะ วี ไอ พี นะครับ เป็นเบาะคู่ นี่นะครับ ดูเบาะสวยมากนะครับ เป็นเบาะ วี ไอ พี นะครับ ประตูไฟฟ้าทั้งสองบานนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา นี่ครับ เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด สภาพดีใส่ชุดแต่งมาแล้วรอบคันนี่นะครับ ลอง คันนี้พิเศษตรงที่ทะเบียนนะครับ ห้าหกห้าหก เลขทะเบียนสวยมากนะครับ เป็นรถที่น่าใช้ นี่ดูรอบคันกันนะครับ สวยมาก ยางมิชลินนะครับ นี่ เป็นมิชลินนะครับ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะครับ ขอบ สิบหก ปี ยี่สิบ ครับ ก็ค่อนข้างใหม่ครับ ภายใน กิฟมากเลยครับ เดี๋ยวชมภายในนะครับ พวงมาลัยเบาะนะครับ นี่ ภายในใหม่มากนะครับ มีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ กล้องบันทึก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันใช้ได้หมดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเหมือนเอาผ่านเลยก็จะเป็นสวิตช์เปิดประตูนะครับ คนขับสามารถเปิดประตูซ้ายประตูขวาได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาชมฝั่งนี้ครับ ประตูไฟฟ้าสองบานนะครับ เบาะ วี ไอ พี เหมือนกัน นี่ภายในนะครับ มีทีวีจอเพดานนะครับ รถค่อนข้างสะอาดสะอ้านนะครับ แล้วก็ภายในสวยมาก ภายในใหม่นะครับ เป็นรถที่น่าใช้ ราคาไม่แรงครับ เดี๋ยวเรามาสาธิตวิธีเปิดประตูให้คนขับเปิดนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเปิดเลย อ่า เปิดแล้วครับ นี่เห็นไหมครับ แค่นี้เอง เราก็สบายแล้วครับ มีคนเปิดให้ อ่า ปิด รุ่นนี้สั่งงานด้วยเสียงนะครับ สั่งให้คนขับเปิดให้ปิดให้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนะครับ นี่ครับ สวยมากครับ สภาพเบาะ กิบเลย ใครที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งนะครับ หรือสิบเอ็ดที่นั่ง นี่ครับ ภายในใหม่มากนะครับ แอร์มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลย แอร์ราวนะครับ แอร์เย็นมากครับ เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกัน ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ ดีเซล น่าใช้ประหยัดน้ำมันนะครับ เป็น Hyundai H วัน เครื่อง เอ หนึ่ง นะครับ นี่เรามาดูสภาพเครื่องกันกิ๊บเลย รถไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ดูน็อตเดิมนะครับ นี่ไม่มีขยับเลย น็อตนะครับ ด้านซ้ายขวา น็อตเดิม ฝาโปร่งเดิมนะครับ ดูตะเข็บตามๆกันไปเลย อ่า ตะเข็บนะครับ เดิมๆ รอยอาร์ค รอยอะไรจากโรงงานอยู่ครบ นี่นะครับ คันหน้า น็อตคันหน้าก็เดิมครับ เดิมๆ หม้อน้ำสะอาดสะอ้านไม่มีคราบน้ำนะครับ ไม่สกปรก แบตเตอรี่แบตใหม่เพิ่งเปลี่ยนมา โอเค เดี๋ยว พาชมการขับขี่ของเจ้า Hyundai H วัน นะครับ อ่ารถ Hyundai H วัน เนี่ยเป็นรถที่ ใหญ่ บางคนคิดว่าขับยาก แต่มันขับไม่ไม่ยากนะครับพวงมาลัยก็เบามากอัตราเร่งก็ดีมากแล้ววิสัยทัศน์เวลามองรอบข้างดีมากครับเยี่ยม ถือว่าเป็นรถที่ตอนนี้กำลังมีกระแสนะครับมาแรงเลย Hyundai H วัน คนเริ่มกลับมาฮิต อัตราเร่งก็ดีมากนะครับอัตราเร่งดีมากเลย ตอบสนองดีมากครับ ระบบเบรกก็ดีมากครับช่วงล่างโอเค ผ่านนะครับ เรื่องอัตรา torque เวลาเรา kick down เวลาเราเร่งอ่ะ มาไวมาก เนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมวิ่งไปร้อยยี่เลยนะครับ แป๊บเดียวครับขึ้นร้อยยี่อ่าเราก็ผ่อนกันนะครับเป็นรถที่ทำความเร็วได้ดีนะครับไม่อืดนะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย ก็จริงอ่ารถใหญ่ก็จริงนะครับแต่ว่าเวลาที่เราเหยียบคันเร่งกระแซงเนี่ย อืมสั่งได้เป็นรถที่คุณภาพดีมาก เดี๋ยวเราจะพาขับเป็นวงกลมนะครับ นี่ เลี้ยวง่ายนะครับ มือเดียวนะครับเห็นไหม ปื๊ดพวงมาลัยเบามากแล้วก็เข้าโค้งเข้าโค้งเวลาเลี้ยวอย่างเงี้ยก็โอเคมาก อ่าขับดีมากครับเวลาเลี้ยวไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเลี้ยวยากวงเลี้ยวมันแคบ คันนี้นะครับตั้งราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท อ่าลูกค้าที่มีเครดิตดีนะครับสามารถฟรีดาวน์ได้แล้วก็ไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยออกรถสำหรับ ครอบครัวใหญ่นะครับหรือคนที่กำลังมองหารถใช้งานชีวิตประจำวันใช้เกี่ยวกับเจ้าของกิจการก็ได้ดีกว่าเราไปซื้อรถที่ราคาเป็นล้านเนี่ยแอร์ก็มีทุกที่นั่งนะครับ สามแถว ข้างหลังมีสามแถวข้างหน้ามีแอร์หน้าด้วยเหมาะมากครับ แล้วที่สำคัญเป็นประตูไฟฟ้าด้วยเนี่ยครับ เราสามารถเปิดประตูไฟฟ้าขึ้นลงได้สบาย เวลาปิดนะครับก็ประตูไฟฟ้า โอเค ลูกค้าสนใจสอบถามได้นะครับคุณติ๊กนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หก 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 เก้า แปด สอง เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันนะครับคลิปหน้า